เอาละครับก็สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Semicolon Gamer ในเกม BleachSoulResonance นะครับก็วันนี้จะเป็น คลิปที่สรุปทั้งหมดถึงการเรื่องความผิดพลาดที่สายอัดอย่างผมเองอัดมาจนถึง ID เวลประมาณ 61 แล้วเนาะก็วันนี้ก็จริงๆน่าจะขึ้น 62 แหละแต่วันนี้เขาขึ้นก็วันนี้จะมาพูดสรุปทั้งหมดว่าการที่เราเร่งหรือรีบมีอะไรข้อผิดพลาดบ้างแล้วใน ID ผมมีอะไรที่ผิดพลาดและมองข้ามไปบ้างเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า มีข้อผิดพลาดใดๆบ้างที่ผมอยากจะแนะนำไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยแล้วก็สายที่ยังไม่ได้เร่งรีบนะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนั้น ขอฝากร้านบริการรับเติมเกมนะครับ Elasticshop นะครับเติมถูกรวดเร็วปลอดภัยสบายเงินในกระเป๋าคุณไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือ PC Steam Gift Card หรือว่า บริการอื่นๆแม้กระทั่งเกม BleachSoulResonance ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ ทั้งนี้ก่อนจะเข้าไปทักหาเพจก็อย่าลืมเช็คนะครับว่าเพจจริงจะต้องไม่ได้ถูก Verify และเครดิตการยืนยันจากผู้ใช้งานจริงๆนะครับผม โอเค ก็เข้ามาสู่ part ในเนื้อหาของเราเนาะก็วันนี้อย่างที่บอกไปเลยก็คือ เรื่องความผิดพลาดหลังจากที่แบบผมดัน ID มาไกลแล้วคิดว่าน่าจะเป็น ID ที่อัดมาจนเทียบเท่ากับคนที่เติมหนักจริงๆแล้วก็คือมันคง max เพดานอยู่ที่ประมาณ วันนี้น่าจะ62กันแหละวันนี้คนที่เติมหนักๆแล้วก็อัดพลังงานวิญญาณทุกวันเติมทุกอย่างเพื่อที่ว่าขึ้นเวลให้ไวอะไรเงี้ย ก็น่าจะประมาณ62กันเนาะซึ่งผมก็ประมาณ61ตอนนี้นะครับยังไม่ได้เล่นของวันนี้ไปเนาะ โอเคอย่างแรกเลยครับผม สิ่งแรกเลยในสำหรับคนที่ดันพลังมาสูงนะผมขอพูดในฝั่งของคนที่ดันพลังวิญญาณมาสูงมากก็คือกดทุกอย่างหมดทุกอย่างหมดแม็กนะ อันเนี้ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเลยคือพอเราอัดหมดแม็กช่วงที่เป็นเฟสที่เราอัดหมดแม็กอะเราอัดแต่ตัวของ เรียกว่ามิติกลายพันธุ์หรือว่าตาประทับต่างๆที่เราแบบพยายามหาแฟกให้ตัวละครเก่งขึ้น อันเนี้ยเราพยายามอัดมากจนเกินไปหรือแบบเราลืมไปฟาร์มทรัพยากรในส่วนของตรงเนี้ย เลยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอขึ้นเวล ID มาปุ๊บนิดนึงอ่ะเห็นไหมดูสิ่งที่ผมทำคือโดยปกติแล้วเราจะสามารถอัดตัวละครทุกครั้งเวลาขึ้น max level ใหม่เราจะขึ้นแบบ10เวล20เวล10เวล20เวล10เวลไปใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยพอมาอยู่ในจุดที่ผมทำอ่ะ บางตัวมันแทบจะทำไม่ได้เลยแล้วก็ตัวละครต่างๆการอัพอาวุธเอ่ยการอัพพวกของตรงนี้เอ่ย ทำให้เราค่อนข้าง ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งอันเนี้ยก็ เป็นส่วนที่รู้สึกว่าบริหารตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แบบทำให้บางอย่างสิ่งที่ควรจะดันตัวเบรกอะไรอย่างเงี้ยควรจะดันแต่ผมกลับมาลงดูดิดูที่ผมทำก็คือผมพยายามลงกับตัวละครทั้งหมด อยู่ประมาณ 8 ตัวละครด้วยกันนะครับ ก็เลยทำให้การเฉลี่ยค่าอะไรต่างๆทำได้ค่อนข้างไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย การที่รีบอัดมาโดยที่เราไม่ได้เป็นสายสุลต่านจริง ๆ อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าทำให้ คุณอะทรัพยากรไม่เพียงพอมากๆ อย่างผมเองยอมรับว่าไม่ได้ใส่สายต่านนะ คือตัวละครผมไม่ได้เอาแบบเวอร์วัง C6 อาวุธขัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยทำให้ จุดเนี้ยทำให้แบบพอเราเติมมาจริงๆอะ เราอัดมาจริงๆอะเราแทบจะอัพตัวละครหรือทำอะไรตามพวกสุลต่านจริง ๆ ไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกครับว่าสุลต่านจริงเขาจะแบบ อ่ะอย่างเช่น พวกเนี้ยเขาสามารถกดซื้อกดกวาดอะไรได้หมดอยู่แล้ว เป็นธรรมดาเนาะก็คือแบบรายอาทิตย์คือเขากดได้หมดทุกเรียบหมดอยู่แล้ว ความเติบโตความคุ้มค่าของเขามักจะดีกว่าเราเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่างแรกเลย สายฟรีไม่ควรรีบดันเวลนะครับ โอเค ข้อที่ 2 อย่างที่ผมอยากจะพูดถึงมากเลยว่า จุดเนี้ย ควรฟาร์มหรือควรลงทุนตอนเวล ID เท่าไหร่ อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นสายฟรีแล้วคุณเหลืออันนี้เยอะมากๆในช่วงเลเวล 45 ที่มันเปิดดันเลเวล 3 ก็คือเป็นฟาร์มสีทองเนาะ อันเนี้ย ถ้าคุณรีบคุณอยากดันให้ไว คุณควรอัดกับตรงนี้ไหมผมยังไม่แนะนำให้เชียร์ว่าอัดตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเฉลี่ยคือแค่ 1 ชิ้น 1 ชิ้น ขั้นต่ำนะขั้นต่ำคือ 1 ชิ้น ถ้ามากสุดคือ over คือ 2 ชิ้นตลอด แต่ว่าส่วนมากแล้ว rate ของชั้น 3 มันจะ drop ได้แค่ 1 ถึง 2 ชิ้นเท่านั้น แต่ส่วนมากก็จะออก 1 นั่นแหละ แต่ว่าพอมาขึ้นเวล 55ปุ๊บอะ อันเนี้ยผมมองว่า เวล 55 ควรเป็นเลเวลที่ควรยัด เรียกว่ายัดลูกแก้ว หรือว่าใช้ไอเทมลูกแก้ววิญญาณเนี่ย หยกวิญญาณอะไรต่างๆ เนี่ย อัดขึ้นมาได้ ควรลงทุนกับตรงนี้ตอนเลเวล 55 มากๆ เพราะมัน drop การันตี 2 ชิ้นแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งทำให้คุณ เติบโตได้ไว แล้วก็ถ้าคุณจะแบบมาลงทุนกับตรงนี้ผมบอกว่าคุ้มมากๆในช่วงตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าถ้าเกิดช่วง phase 4 44 45ล่ะทำอะไรก็อัดได้ แต่ผมไม่เชียร์ up ให้ใช้ลูกแก้วตรงนี้ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะกดอันนี้แค่วันละ 2 ครั้งหรือไม่กดเลย หรือว่าเล่นตามที่พลังงาน General มาให้ ก็เล่นได้หาได้ แต่ไม่ควรคาดหวังกับมันเยอะ แล้ว option ตรงเนี้ยถามว่า ถ้าผมไม่มีสีทองเลย ผมอยากบวก1บวกตันได้ไหม ถ้าผมมีสีทองบวกตันได้ แต่บวกตันได้แค่ เศษละชิ้นนะ เศษละชิ้นนะครับ ผมแนะนำว่าเศษละชิ้น เพราะว่า1ตัวละครใช้ประมาณ3เศษใช่ไหม อันเนี้ย แนะนำว่าให้บวกอันที่รู้สึกว่าคุณพอใจที่สุด แล้วคุณบวกมาใช้พลางๆก่อน แล้วคุณค่อยมาคิดหนักคิดจริงจังตอนเลเวล55 อันเนี้ยจะทำให้คุณ มีทรัพยากรในการบวกขึ้นมากๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างของ อุราฮาร่าผมละกันก็ยังใช้4ดาวอยู่ แล้วก็5ดาวผมก็ ยังไม่ได้อัพ ไหมผมก็แค่เอามาพอใช้ก่อน บางอันคือเราสามารถกดอัพได้ถามว่าอัพได้ไหมอัพได้ แต่ว่าผมยังไม่แนะนำให้อัพเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็มานี้อ่ะแล้วพอพูดถึง part ตรงตาประทับด้วยพอดีเลย ตาประทับด้วยพอดีนะ ตัวละครไหนควรจะลงทุนน้ำหนักมากที่สุด อย่างผมจะแนะนำว่าควรลงทุนกับตัวละครที่เป็น damage หรือเป็น DPS หลักเนาะอย่างเช่นอิจิโกะโทชิโร่ โทเซน3ตัวละครนี้ควรน่าลงทุนมากที่สุดในการอัพ ให้เขาแบบอัดฉีดไปเลยแม้กระทั่งเรื่องตาประทับเอยอะไรเอยส่วนตัวละครอื่นๆเราสามารถใส่ของเฉลี่ยหรือว่า เอาแค่ effect option จากตาประทับก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องหาออฟสวยออฟลูลาเราแค่เอาเอฟเฟกตรงนี้ เพิ่มขึ้นมาให้เขาได้ buff ตัวละครเราอย่างอุราฮาร่าเนี่ยจำเป็นมากเลยก็คือเมื่อปล่อย skill ต่อสู้ทั้งทีมได้รับ effect buff damage เพิ่มทั้งหมด 10% ซึ่งอันเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องที่ว่า เฮ้ยฉันต้องหา option ดีๆนะฉันต้องหา option เจ๋งๆนะฉันต้องหาอันนี้ดีๆแล้วฉันก็บวกยัดไปเลยอ่ะ <coughs> อันเนี้ยไม่จำเป็นสำหรับตัว support หรือว่าตัวสนามรบเว้นแต่ตัวสนามรบนั้น ทำ damage ได้มากกว่า DPS อย่างเช่นโทเซนอันนี้จะเป็นเคสแค่เคสเดียวเลยที่ ตัวยุทธศาสตร์ทำ skill สนามทำ skill ทำออกมาน้อยมากแต่ต่อยหนักอันเนี้ยก็เราก็จะทำแค่ให้ตัวนี้อย่างอินคาคุเอยผมทำไม่ทำแต่ว่าทำไม่สุด อ่ะประมาณนี้อย่างสนามลูเคีย อันนี้ออกน้อยแต่ต่อยหนักผมก็ทำให้แต่ว่าผมทำในช่วงตอนเวล55ขึ้นหรือว่าเป็นการวางแผนในการดู เรื่องของตาประทับมาขึ้นอย่างยาจิรุเอยถามว่าผมใช้ไหมผมใช้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วอย่าง phase ของ ศึกพิชิตอะไรพวกเนี้ยที่ผมได้อันดับหนึ่งตรงเนี้ย ตอนของอุราฮาร่าผมใช้อิจิโกะเบลคุยะแล้วก็ยาจิรุซึ่งยาจิรุออกมาแค่นิดเดียวแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ flag แต่ว่าแต้มที่ทำได้คือผมจบอันดับ4ได้แล้วก็เลนจิผมก็จบอันดับที่1โดยใช้เอาการสับเปลี่ยนอุราฮาร่าไปอยู่ณจุดๆนั้นนั่นเองนะครับผม ก็ คอนเซปต์ basic ก็จะประมาณนี้ในการแบบช่วงแรกๆนะครับในการที่เรียกว่าเป็นจุดผิดพลาดใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ถามว่าพอคุณเวล ID ขึ้น 60 มาแล้วสิ่งที่คุณควรจะลงทุนมากที่สุดคือคุณต้องกลับมาไล่เลียงทรัพยากรใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยเพราะว่า อย่างที่บอกว่าการอัพตัวละคร1ตัวละครนั้นใช้ค่อนข้างเยอะมากไหนจะ 1 เรื่องของดันเลเวล 2 เรื่องของดันอาวุธ 3 เรื่องของ skill ที่คุณจะต้องอัพให้เขาอีกนะครับผมเนี่ยมันก็คือจะมาประมาณพวกนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกันเนาะก็คือ เรื่องการอัพ flag 1ชิ้นอ่ะอันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเองเป็นคนที่เปลืองมากเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดคุณดู artifact ผมมีแบบ25 20 10อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยที่แบบบวกเปลืองๆไปเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมคิดผิดพลาดมากเพราะว่าการบวกเลอะเทอะการบวกเล่นการบวกเปื่อยๆอย่างนี้ไปอ่ะ ทำให้ผมไม่สามารถยัดอย่างเบลคุยะอ่ะไอ้ผงสีฟ้าอะไรพวกเนี้ย ให้มันขึ้นระดับสูงได้อย่างเช่นแบบ เวล20อย่างนี้ละกันอะอย่างเงี้ยกดปลดปล่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมจะต้องกลับมาฟาร์มใหม่ซึ่งมันเสียเวลามากๆในการต้องมาฟาร์มเพราะว่า ทองเราก็ได้แค่ประมาณ 4,000 เนาะจากแบบเลเวล60นะก็คือฟาร์มห้องสุดท้ายสุดละ ได้ของน้อย ไอ้ตรงนี้ก็ได้น้อยด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วตอนต้นเกมที่คุณมีหรือว่าเล่นอีเวนต์ต่างๆอันนี้เขาให้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่อยากให้เสียดายในการบวกเล่นนะครับแล้วก็ ถามว่าพอมัน25แล้วมันตันมันมีผลอะไรต่อไหมมันมีผลต่อครับผลต่อที่มันได้กลับคืนมา คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ในการเรียกว่าปลดปล่อยซึ่งการปลดปล่อยอ่ะเราจะต้องเอาเศษตรงนี้ ที่เป็นแกนตาประทับตรงเนี้ย ที่สามารถแลกได้จากร้านค้าเพียงอย่างเดียวคือตรงนี้นะครับผมเนี่ยอันเนี้ยคือเราสามารถแลกได้ เพื่ออัพเป็น6ดาวแล้วถามว่าอันนี้สายฟรีจะซื้อไหมผมบอกเลยว่าสายฟรีไม่มีทางซื้อได้เพราะมันค่อนข้างแพงมากๆ 100 เท่ากับว่าถ้าคุณจะซื้อบท <coughs> 1 วีคคุณต้องเสียเงินประมาณ 3,000 แล้ว อันเนี้ยคุณสามารถแลกได้ผมแนะนำว่าแลกไปเก็บเหรียญนี้ไว้เพื่อมาแลกอันนี้กาชาตรงนี้ผมมองว่าเป็น point หลังๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว ID เติบโตได้ไม่ได้อยู่ที่แค่ เศษอันนี้อย่างเดียวเลยนะครับผมซึ่ง1อาทิตย์ผมตอนนี้ผมเฉลี่ยแล้วผมได้ประมาณ2ทำได้6ดาวประมาณ2ชิ้นนั่นเองซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างปาหี่มากแล้วก็
純粋なものは
การขึ้น6ดาวถามว่า
想像し
status มันดีขึ้นไหม status มันจะดีขึ้นครับเพราะว่าจากปกติถ้าเราบวก25มันจะมาได้แบบตัวเลขซ้อนทับก็คือบวกประมาณ3ขั้นเนาะก็คือ2บวก1ก็เป็น3แต่พอขึ้น30มันได้ประมาณ 7 ขั้น ซึ่งมันจะบวกเฉลี่ยลงไปอย่างเงี้ยให้มันสวยที่สุดเลยก็คือประมาณนี้ นั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าการที่คุณจะบวก flag ดีๆนั้นคิดให้ดีๆอย่างผมเลยผมเองผมทำตาประทับเองผมคิดตอนเนี้ยณตอนนี้นะตอนแรกๆผมก็บวกเลอะเทอะเหมือนพวกคุณทั่วไปนั่นแหละแต่ตอนนี้ผมพยายามคิดแล้วคิดอีกอันนี้สวยไหมอันนี้ดีไหมสัดส่วน option รองเราต้องการประมาณ2ถึง2ส่วน4หรือ3ส่วน4 2ส่วน4หรือ3ส่วน4ก็คือในส่วนของตรงนี้เพราะมันมีออฟรองทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ โอเคไอ้ตรงเนี้ยครับเพราะมันมี option รองประมาณ4ส่วนใช่ไหมเพราะงั้นสิ่งที่เราควรจะใช้หรือว่าเราควรจะเลือกทำตาประทับ1ชิ้นน่ะมันควรจะแบบ2ส่วน4หรือ3ส่วน4หรือถ้าเป็น2ส่วน4จริงๆมันจะต้องลง option ที่คุณต้องการจริงๆนะครับผม โอเค ก็สรุปเลยทั้งหมดเรื่องของข้อผิดพลาดใน ID ที่ผมรีบดันตัวเองขึ้นมาสูงมากๆสิ่งแรกที่ผิดพลาดเลยนะ คือ การลงทรัพยากรแบบมั่วแล้วก็รีบดันตาประทับมากเกินไปเพราะฉะนั้นจุดที่คุ้มค่าในการลงตาประทับอ่ะ มันควรจะอยู่ที่แลนซ์ประมาณ55ขึ้นค่อยมาดัน45เอาพอถูๆไถๆใช้ได้ไปก่อนแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าสุดได้ไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมากดเรื่องของพลังงานเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ Semicolon Gamer ขอตัวลาไปก่อนหากคุณมีคำถามหรืออะไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมในวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดี